สัญญาเตือนของพญานาค ที่มาทวงตามสัจจวาจา ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต เกิดนิมิต ฝันเห็นพญานาคเป็นเรื่องเป็นราว มาให้เห็นในฝัน อาจจะมาให้เห็นเป็นงูดำ งูตัวใหญ่ หรือมาเป็นร่างขององค์เทพ ของแต่ละองค์ที่มาเตือน บางคนฝันเห็นตลอดตั้งแต่เด็กจนโตขึ้น ก็ยังฝันเห็นอยู่ อย่าไปหยิบหรือแตะต้องสมบัติของพญานาคเด็ดขาด แม้แต่ในฝันก็ตาม เท่ากับว่าเรารับของเขามาผูกพัน เพื่อสานต่อการเป็นพญานาคของเรา ที่มีต่อกันมาในอดีต ถึงเวลาแล้วพญานาคจะตามหา เพื่อมาสร้างบุญบารมีกันเหมือนเดิม อาการปวดหัว ตรงกลางกระหม่อม ตรงท้ายทอย ไปหาหมอ ไปรักษายังไงก็ไม่หาย จะมีอาการปวดมากขึ้นในทุกวันโกน วันพระ เพราะกายขันธ์นั่นสัมผัสกับองค์เทพนั้น โดยที่องค์เทพลงมาสื่อกับกายนั้น ร่างกายจะยังรับพลังงานพวกนี้ ที่แฝงมาได้ไม่เยอะ เนื่องจากไม่เคยฝึกนั่งสมาธิ หรือจิตยังอ่อนอยู่ จึงทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บปวด หรือทรมาน ถึงไปหาหมอก็รักษาไม่หาย จนเลยวันโกน วันพระก็จะหายไป หรือจะโดนบีบไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้น อาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก หายใจไม่อิ่ม เมื่อโดนองค์เทพมาสื่อบ่อยๆ ร่างกายจะเพลียง่าย บางคนอาจหลับได้ยาวนานกว่าปกติ เป็นสัญญาณเตือนว่า เริ่มมาทวงแล้ว จนฝ่าคนคนนั้นยอมรับ แล้วเข้ามาฝึกปฏิบัติ เพราะจะโดนทรมาน จนทนไม่ไหวนั่นเอง ต้องรีบกลับมาสวดมนต์ ไหว้พระ ถึงจะพอหาย หรือเบาบางลงได้ เคยเจองูตอนเด็ก หรือเคยพบเห็นงูแบบซึ่งหน้า แต่งูกลับไม่ทำอันตราย หลบ หรือเลื้อยหนีไป เพราะมีพญานาคคุ้มครองปกป้องอยู่ งูจึงไม่ทำอะไร จะแค่มาเตือนบางอย่าง หรือมาดูแลให้ แล้วจะเลื้อยหนีไป หรือบางคนอาจจะมีชีวิตที่เฉียดตายมาแล้ว แต่ก็เหมือนมีปาฏิหาริย์ มีคนมาช่วยให้พ้นความตาย เพราะปักรักษา ไม่ให้เป็นอันตราย เมื่อรอดพ้นมาได้ ก็จะโดนมาทวงให้ไปปฏิบัติธรรม ถือศีล รอเวลาเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ ก็ต้องทำหน้าที่ ตามที่พญานาคแต่ละองค์ จะให้ร่วมบารมีสร้างบำเพ็ญอะไร ถ้าเลี่ยงไม่ทำตามที่ให้สัจจะกันไว้ เมื่อถึงเวลากำหนดไม่ทำตาม ก็จะป่วย หรือไม่งั้นชีวิตทางโลก ก็จะถูกลดทอนลงไปหมด โดยไม่รู้สาเหตุ การมีคู่ครองของสายยานพญานาค จะมีวิบากกรรมเรื่องนี้ ถ้ามีชีวิตไป มีคู่ครองกับมนุษย์แล้ว ยังไงก็ต้องแยกจากกัน ไม่สมหวังในความรัก ผิดหวังตลอด มนุษย์ไม่มีวันครองคู่กับพวกที่เป็นพญานาคได้ ต้องแยกจากกันตลอด หรือไม่งั้นต้องไม่มีคู่ครอง เพราะจิตเดิมเคยเป็นพญานาค ต้องกลับมาสร้างบารมีบำเพ็ญเพียร เหมือนจิตถูกดึงมาฝึกสร้างบารมี ศีลที่ไม่เท่ากันของมนุษย์ ก็ทำให้หลุดแยกจากกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ย้อนตำนานพญานาค ความเชื่อ พลังแห่งศรัทธาลุ่มน้ำโขง เป็นที่ทราบกันดีว่า ในทุกวันขึ้น15ค่ำเดือน11 หรือวันออกพรรษา นอกจากจะเป็นวันที่ชาวพุทธได้ร่วมทำบุญ และประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว ซึ่งคนมักเห็นตามข่าวคือ ภาพของประชาชนมากมาย ที่พากันไปยืนรอริมฝั่งแม่น้ำโขง เพื่อชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค หนึ่งในประเพณีสำคัญ ที่สะท้อนคติความเชื่อของคนในสังคมไทย ที่เคารพนับถือพญานาค ทำความรู้จักนาคตามความเชื่อชาวพุทธ ความเชื่อเรื่องพญานาคนั้น มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เพราะปรากฏอยู่ในวรรณคดีศาสนาเรื่องดังอย่างไตรภูมิพระร่วง ระบุไว้ว่า นาคมีลักษณะคล้ายงูใหญ่ แต่มีหงอน มีดวงตาสีแดง เกล็ดหลายสี อาศัยอยู่บริเวณบาดาลใต้เขาหิมพานต์ กึ่งสัตว์กึ่งเทพ มีพละกำลังและอิทธิฤทธิ์มาก คือสามารถแปลงตนและจำแลงกายได้ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือทละชะ คือนาคที่เกิดบนบก และชละชะ คือนาคที่เกิดในน้ำ ทั้งนี้ตามตำนานแล้ว พญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ จัดอยู่ในฝ่ายสุคติภูมิ สถิตอยู่สวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พำนักได้สูงสุดเพียงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งถือว่าเป็นสวรรค์ชั้นต้นเท่านั้น ต้นตระกูลของพญานาค ตามตำนานเล่าขาน มีการกล่าวถึงรูปแบบของพญานาคที่แตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่จะแบ่งประเภทของนาคออกเป็นสี่ตระกูลดังนี้ 1. ตระกูลนาคที่มีผิวกายเป็นสีทอง เป็นนาคชั้นสูงสุด ถือกำเนิดแบบโอปาปาติกะ คือการเกิดขึ้นเองแล้วโตเลย มากด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญบารมี มักถูกจัดอยู่ในขั้นเทพ พำนักอาศัยอยู่ในทิพวิมาน ที่คอยปกครองพญานาคทั้งหมด ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่มหาราชที่ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ด้านทิศตะวันตก พญานาคในตระกูลนี้ที่รู้จักกันดี อาทิพญาสุวรรณนาคราช นาคราช 2. ตระกูลที่นาคมีผิวกายเป็นสีเขียว พญานาคชั้นสูง ถือกำเนิดแบบโอปาปาติกะ หรือแบบอัณฑชะ คือกำเนิดจากฟองไข่ มีขนาดใหญ่โต ใกล้เคียงกับพญานาคตระกูลสีทอง อาศัยอยู่เมืองบาดาล ไม่ลึกมาก เป็นตระกูลที่พบได้มากที่สุด และใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุด ชอบขึ้นมาเที่ยวบนโลกมนุษย์ จนเกิดเป็นตำนานรักมากมายกับเหล่ามนุษย์ และหากบำเพ็ญเพียรบารมีจนแกร่งกล้า ก็จะสามารถแผ่เศียรได้ถึง9เศียร ก็สามารถขึ้นเป็นพญานาคชั้นปกครองได้เช่นกัน พญานาคในตระกูลนี้ที่รู้จักกันดีคือ พญาศรีสุทโธนาคราช แห่งวังนาคินคำชะโนด 3. ตระกูลนาคที่มีผิวกายหรือเกล็ดเป็นสีรุ้ง ส่วนใหญ่ถือกำเนิดแบบชลาพุทธ คือกำเนิดจากครรภ์ อาศัยอยู่ในบาดาลหรือป่าลึก มีอิทธิฤทธิ์มาก แต่พบได้ยาก เพราะมักอาศัยอยู่ในที่ลึกลับ 4. ตระกูลนาคที่มีผิวกายหรือเกล็ดเป็นสีดำนิล ถือกำเนิดแบบสังเสชะ คือเกิดจากเหงื่อใครและสิ่งหมักหมมต่างๆ หรือแบบอัณฑชะ คือเกิดจากไข่ มักมีร่างกายกำยำบึกบึน มักจะมีหน้าที่เฝ้าสมบัติของเมืองบาดาล และแม้จะเกิดในตระกูลที่ต่ำกว่าตระกูลอื่น แต่หากมันบำเพ็ญเพียรจนมากญาณบารมี ก็สามารถเป็นพญานาคชั้นปกครองได้เช่นกัน พญานาคในตระกูลนี้ที่รู้จักกันดีคือ องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช กษัตริย์นาคราชยอดนักรบแห่งเมืองบาดาล นอกจากนี้ยังได้แบ่งพญานาคออกเป็นตระกูลย่อยๆ อีกถึง 1,024 ชนิด คือสัตว์เลื้อยคลานประเภทงู ทั้งที่เป็นงูเห่า งูจงอาง งูเหลือม และงูทุกชนิด ถือว่าเป็นลูกหลานของพญานาคทั้งสิ้น